เออ เฮ้ย โอ้
ครับ
มีเรื่องจะเล่าให้ฟังเว้ย
ว่า
เมื่อวานอะไปได้รถมา เมื่อวานก่อนไปได้รถมาคันหนึ่ง
อืม
คือแม่งสวยจริงนะ
อืม
เป็นรถปี สองพันยี่สิบ
รถอะไรพี่
บี เอ็ม ดับเบิลยู
อ่า
คือประเด็นคือตรงนี้
รุ่น
ประเด็นคือลูกค้าซื้อไปเนี่ย ลูกค้าเป็นคนแม่งชอบแต่งรถมาก
อืม
แต่งรถแล้วก็ไม่ค่อยได้ขับ
แต่งรถแล้วไม่ใครขับ
ซื้อ อ่ารถไม่ได้ขับคุณเข้าใจป่ะ คือซื้อตั้งแต่ปี
เออ
ยี่สิบ นะ
เออ
อ่า บี เอ็ม สามสอง เอ้ย สามสามศูนย์ อี M Sport ตัวท็อปเลยนะ
เออ
สีเทา ซื้อไปตั้งแต่ปี ยี่สิบ ให้ทายขับอยู่เท่าไหร่ ตอนนี้ปี ยี่สิบสี่ละ ปลายปีละ
ไม่เหรอ
ไม่เอาเอาเดาเลย
คือพูดเงี้ยไม่น้อย
เอาไม่น้อยแน่ให้เดาเลยเท่าไหร่
อ่าหลักหมื่นนะ
หมื่นเท่าไหร่
สักสองหมื่นนะพี่
อุ้ยสองหมื่น สองหมื่นว่าน้อยใช่ไหม
ใช่
คันนี้แม่งหมื่นห้า
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ แล้วที่สำคัญแม่งได้ บี เอส ไอ หก ปี
เออ
หมายความว่าวันนี้ถ้าถ้าสมมติซื้อจากเราไปเนี่ยนะ
ก็คือ
ลูกค้าจะไปหมดปีหก หก เดี๋ยวนะ ปีนี้ปีหกเจ็ด หกแปด หกเก้า มีนาปีหกเก้าอ่ะ
อีกอีกสองปี
เกือบเกือบสองปี ป
เออี
กว่าดีกว่า ปีไปกับอีกสามสี่เดือน
เออ
ถ้าไม่นับรวมปีนี้ไม่นับรวมเดือนนี้
ก็คือซื้อไปขับอย่างเดียวเลย
คือประกันอย่างเดียวแล้วไม่น้อยมาก
เออ
และไอ้พวกแบตเตอรี่ต่างๆ มันรับประกันสิบปีอยู่แล้ว
เออ
แบตเตอรี่พวกไฮบริดอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม แล้วก็ที่สำคัญนะ คันนี้แม่งแต่งมาแบบ ภายนอกเนี่ย part คาร์บอนแท้มาหมดเลย หลายหลักหลักแสนอะแต่เดี๋ยวแสนเท่าไหร่ค่อยว่ากัน
เออเออ
แต่ละชิ้น
อืมอืมอืม
ล้อก็แต่งมาให้แล้ว
อยากเห็นเนี่ยอยากเห็นเนี่ย
เออ แม้แต่ขนาดไอตัวคาลิปเปอร์เบรกเนี่ยยังแต่งมาให้แล้วด้วยเลย
อ่า
เออ โคตรสวยเลย
อ่าอ่าอ่า
คาลิปเปอร์เป็น เอ็มเพอร์มา
เออ
เบิกใหม่รู้สึกจะแสนสี่
อืม
คือเอาง่ายเบิกมาเหมือนเบิกมาเบิกมาดูอ่ะ ไอเป็นภาพเบรกไม่แทบไม่ได้ใช้อ่ะ พูดง่ายว่าซื้อไปก็ใช้รถคันนี้ได้อีกยาวเลย
เออ โหแต่งมาจัดเต็มนะแล้วก็จอดไว้เฉยๆไม่แทบไม่เดินอย่างนี้
อ่า อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราไปรีวิวดูสภาพกันเลย ว่ารถนี้เป็นยังไง
I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad.
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพเจ้า G ยี่สิบ คันนี้นะครับ สามสามศูนย์ อี M Sport ปี ยี่สิบ นะครับ บี เอส ไอ ยาวๆนะครับ ถึงปี หกเก้า นะครับ มีนาปี หกเก้า เลยนะครับ มา มาดูเลยครับ คันนี้เป็นสีเทาเดิมจากโรงงานเลย ที่บอกว่าลูกค้าแต่งไปเยอะมากนะครับ เราเริ่มต้นอันแรกเลยก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้แต่งมาจากโรงงานนะครับ ลิ้นหน้าด้านนี้แต่งมาจากโรงงานนะครับ ลิ้นหน้าตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสามพัน บาท ครับ เดี๋ยวไล่ไปเรื่อยตัวนี้ได้กล้อง สามหกศูนย์ มาแล้วนะครับ ออปชั่นของ สามสามศูนย์ อี ก็จะเต็มกว่าตัว สามสองศูนย์ ดี นะครับ ไล่มาที่ด้านข้างครับ ด้านข้างเปลี่ยนเป็นล้อฟอสมานะครับ ล้อฟอสของ Vorsteiner นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลย เบรกเป็นเอก เอ็มเพอร์ นะครับ ลงพื้นประมาณหมื่นกว่าโลนิดๆเองนะครับ เบรกตัวนี้เบิกใหม่นะครับ มีใบเสร็จนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทโดยประมาณนะครับ มาที่ครอบกระจกข้างคาร์บอนนะครับครอบกระจกคาร์บอนซ้ายและขวานะครับขอเน้นย้ำครับข้างเบิกจากศูนย์ บี เอ็ม นะครับข้างละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสองข้างรวมก็เกือบเกือบ สี่หมื่น บาท นะครับมาที่นะครับสเกิร์ตข้างนะครับ หรือว่าตัว underboard นะครับตัวนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองฝั่งนะครับซ้ายขวานะครับ โอเคนะครับก็ไล่มาเรื่อยๆครับล้อเป็นล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วเนาะ fitment ก็จัดมาให้เรียบร้อยแล้วสวยๆเลยนะครับตัวนี้ก็เป็น pure carbon นะครับตัวนี้เบิกจากศูนย์ บี เอ็ม นะครับ สี่หมื่น บาทนะครับ ไล่ลงมาด้านล่างนะครับ diffuser ล่างตัวสีดำตัวนี้ตัวนี้ไม่แพงครับไม่แพงอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น บาทตัวแพงคือชิ้นนี้ครับเพราะตัวนี้เป็น dry carbon เบิกจากศูนย์ บี เอ็ม นะครับใบเสร็จมีครบนะครับ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นี่เฉพาะของแต่งนะครับ รถคันนี้เน้นย้ำนะครับรถคันนี้สีเดิมบางทั้งคัน นะครับส่องด้านหลังนิดนึงเนาะ ด้านหลังตัว สามสามศูนย์ อี เอ็ม ก็จะ space ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวอยากให้ดูอะไรนิดนึงนะครับนิดเดียวเลยสำหรับภายนอกนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปภายใน ขนาดฝาตัวนี้เขายังเปลี่ยนมาเลยครับ ฝาตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับของแท้เบิกมานะครับเนื่องจากเป็นตัว สามสามศูนย์ อี Option เต็มนะครับจะมีหลังคาสลูปมาให้ ครับโอเคนี่คือภายนอกนะครับที่แต่งมาเดี๋ยวมาต่อนี่ไทยนะครับเปิดเข้ามาเลยเนี่ยสะดุดอันแรกเลยนะครับหนังครับ หนังจะเป็นสีแบบชามัวแบบนี้นะครับ เดิมจากโรงงานนะครับในตลาดจะหายากเพราะส่วนใหญ่จะเป็นหนังสีดำนะครับตัวนี้จะเป็นสีเทาและตัดกับหนังชามัวสวยมากๆนะครับโอเคครับลงมาด้านล่างนะครับตัวนี้ก็ scuff plate ตัวนี้ก็เปลี่ยนเพิ่มมานะครับเป็น M Sport นะครับเพิ่มมาจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้จะได้เครื่องเสียง Harman Kardon มาด้วยนะครับเพราะเป็นตัวท็อป ครับโอเคครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย M มาแล้วจากโรงงานนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบสี่ กิโลผมบอกเลยนะครับสุดในตลาดนะครับเลขไมล์แบบนี้แต่งแบบนี้มีไม่เยอะแน่ๆ นะครับ ทุกอย่างใช้ได้สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับภายในกริบมากๆนะครับเดี๋ยวส่องคอนโซลเข้าไปนะครับส่องไปที่เบาะนะครับรถคันนี้ต้องบอกงี้ครับประวัติดีมากเพราะลูกค้าใช้คนเดียวลูกค้าเป็นนักดนตรี แล้วเป็นคนชอบรถมากนะครับก็เลยซื้อรถไปแต่งแล้วก็เอาไว้ดูพูดง่ายๆไมล์เลยน้อยมากๆนะครับอ่ะมาดูเบาะด้านหลังนะครับเบาะด้านหลังไม่มีช้ำเลยผมให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยดีกว่า นะครับถ้าใครมาแล้วหาตำหนิได้เนี่ยเดี๋ยวผมลดราคาให้เป็นพิเศษเลย นะครับเบาะสวยจริงๆ โอเคนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวมาสรุปกันหน้ารถเลยนะครับรถคันนี้เป็น บี เอ็ม จี ยี่สิบ นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับไมล์แท้แค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่ากิโลครับ ส สาม ศูนย์ E M Sport ตัวท็อปนะครับ ออปชั่นเต็ม สีเดิมบางจากโรงงานทั้งคัน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ บี เอส ไอ ยาวๆเลยครับ เหลือถึงเดือน สาม ปี หกเก้า นะครับ เราขายราคาน่ารักนะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ สนใจติดต่อเบอร์ด้านล่างนะครับ แล้วถ้ายังไงรบกวนฝากติดตามกับช่อง ดับเบิลยู บี สามหก garage นะครับ อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ Subscribe ให้เราเป็นกำลังใจให้เรานิดนึง เพราะว่ารถเราเนี่ยสวยทุกคันนะครับ บอกเลยไม่สวยไม่เอาเข้าเต็นท์แน่นอนครับผม บ๊ายบายครับ
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So.